สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊ดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Pepper Lunch ครับสาขาเกตเวย์เอกมัยนะครับ เขตคลองเตยกรุงเทพ นะครับ ก็มีเมนู สอง เมนูครับที่ผมเลือกมานะครับ สั่งกันทานกันง่ายๆ สบายๆ ก็คือเฟรนช์ฟรายบาร์บีคิวชีสนะครับก็คือเป็นบาร์บีคิวโรยผงบาร์บีคิวไปก่อน แล้วก็เอาชีสราดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับมีซอสมะเขือเทศมาให้ด้วย ส่วนอันหนึงเป็นไก่คาราเกะนะครับห้าชิ้น พร้อมซอสน่าจะทรงนี้น่าจะเป็นมายองเนส นะครับอ่ะเดี๋ยวลองทานกันดูครับ รสชาติจะเป็นจังได <coughs> อื้อหือ ชุ่มมาก คุณผู้ชม ไก่ชุ่มมาก อือหือ ซอส อืมมายองเนสใช่ใช่ อร่อย ไก่ชุ่มมาก อืม ตอนแรกผมนึกว่าแห้งๆ กินเข้าไปเท่านั้นแหละ อืมชุ่มทันที นี่ไม่แถมมีมะเขือเทศด้วย ซอสมะเขือเทศเคยมองมันใช่ไหม นี่มันอืม อือหือ อือหือ ใช่ คนละแบบเลย ก็คือแบบ ไม่จิ้มอะไรเลย จิ้มมายองเนสแล้วก็จิ้ม อ่า ซอสมะเขือเทศ อร่อยคนละสไตล์ทีนี้มาดูเฟรนช์ฟรายบ้างครับ
น่าสงสารเนาะ แต่จะไม่เขาด่าเลยวันนี้เราจะเขาด่าเนาะ
ราดชีสเข้าไป แต่ไม่กลิ่นบาร์บีคิวหอมๆ ผมบอกว่าอร่อย
ก็จบแล้วแต่เรา ก็เราจะมาเรารู้จัก
อืม
เนาะ
ผมว่าผมคิดถูกอะไรที่เลือกแบบราดชีสเพิ่มแค่สี่บาทจากเฟรนช์ฟรายบาร์บีคิวบาร์บีคิวแปดห้าใช่ไหม ของบาร์บีคิวชีสเป็นแปดสิบเก้าเพิ่มแค่สี่บาท ได้ อร่อยอร่อยเพิ่ม นี่โอ้โหสุดยอดอร่อยมาก เนี่ยผม อร่อยจริง นะครับถ้าไม่สนใจก็ลองแวะมารับประทานกันดูได้ครับที่ Pepper Lunch ไม่ต้องไปต้องเอกเบรกกันไหมครับ ได้ทุกสาขานะครับตรงนี้ผมขอนั่งกินให้สบายใจก่อนครับขอกินให้เรียบร้อยก่อนนะอันนี้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ นี่สวัสดีครับ